นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio novel ตอนที่ สามสิบห้า หลังจากเรื่องร้ายๆของไปหูผ่านไป เจินจูจึงต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับหลวงจีนสิ้นก้ง คือการศึกษาตำราค่ายกลให้แตกฉาน ในตอนนี้กิจวัตรประจำวันของนางคือ ตอนเช้าต้องไปรดน้ำผักและสมุนไพร อ่า จะกล่าวเช่นนั้นก็ไม่ถูกนัก ต้องเรียกว่าไปจุ่มเกล็ดปลาลงในรางน้ำ โดยมีเหอหมิงคอยสลับรางไปยังแปลงต่างๆ หลังจากรดน้ำเสร็จแล้ว นางก็จะกลับมาฝึกปราณวิญญาณ และฝึกวาดอักขระ ในตอนบ่ายเมื่อนางว่าง นางก็จะพักผ่อน หรือในบางวันก็จะเข้าเมืองไปพบกับเฒ่าแก่เถี่ยวบ้าง หากวันใดเหอเหลยว่าง จากการสอนหมัดทวนวายโย นางก็จะขอให้บิดาพาไปพบกับหลวงจีนสิ้นก้ง เพื่อสอบถามศาสตร์ค่ายกลบางส่วนที่นางไม่เข้าใจ ศาสตร์ค่ายกลเป็นศาสตร์ที่น่าฉงนนัก เป็นศาสตร์ที่นำเอาธาตุ ทิศ พลัง ชะตา ดวงดาวของธรรมชาติมารังสรรค์ให้เกิดค่ายกล ตอนนี้เจินจูกำลังสนใจค่ายกลบุปผากลืนนภา เป็นค่ายกลป้องกันชนิดหนึ่งที่เคยถูกกล่าวขานว่าเป็นค่ายกลป้องกันที่ดีที่สุด แต่ในปัจจุบันมีน้อยคนนักที่จะสร้างค่ายกลชนิดนี้ได้ เพราะมีความซับซ้อน และการวางค่ายกลต้องอาศัยการเคลื่อนที่ของดวงดาวประกอบด้วย ค่ายกลบุปผากลืนนภาจะใช้ศาสตร์การเคลื่อนที่ของดวงดาว และบุปผาเซียนแปดธาตุจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ผู้ที่หลงเข้าไปในค่ายกลบุปผากลืนนภาจะไม่สามารถฝ่าออกมาได้ หากไม่ทำลายตาค่ายกล ใต้สื่อเจ้าคะ หากข้าต้องการแก้จุดนี้และจุดนี้ให้ดีขึ้น โดยการเสริมอักขระประเภทมิติและมายาเข้าไปจะได้หรือไม่เจ้าคะ และตรงจุดนี้ข้าน้อยคิดว่าควรเสริมธาตุไฟเข้าไป จุดนี้เสริมธาตุไม้ จะทำให้จุดอ่อนมุมนี้หายไปเจ้าค่ะ เจินจูกางแผนที่ค่ายกลที่นางวาดมาทั้งคืน และแก้ไขค่ายกลดั้งเดิมที่มีจุดอ่อนตามความเข้าใจของนางเอง แล้วจึงนำมาปรึกษากับผู้รู้ หลวงจีนสิ้นก้ง มองดูกระดาษแผ่นใหญ่ที่ถูกวาดลวดลายและตำแหน่งที่สลับซับซ้อนเอาไว้ ทุกตำแหน่งล้วนผ่อนปรนและส่งเสริมกันอย่างลงตัว มีบางตำแหน่งที่ถูกแก้ไขให้ดีขึ้น ทั้งยังนำศาสตร์อักขระประเภทมายาและมิติเข้ามาช่วยเสริม ทำให้ค่ายกลกลืนบุปผานภาเป็นเลิศอยู่แล้ว แทบจะไร้ช่องโหว่ ดี ดีมาก สีกาน้อย มีพรสวรรค์ในเรื่องค่ายกลยิ่ง ตรงนี้ปรับอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว หลวงจีนสิ้นก้งพอใจยิ่ง ลูกศิษย์ทุกคนที่ผ่านมาของเขา แม้จะเรียนรู้ได้รวดเร็วเป็นเอก แต่ไม่มีความสร้างสรรค์พลิกแพลง เช่นสีกาน้อยผู้นี้ นางสามารถชี้จุดบกพร่อง และแก้ไขมันได้อย่างสมบูรณ์ ซ้ำยังทำให้มันสมบูรณ์กว่าค่ายกลเดิมอีกมาก นางช่างมีพรสวรรค์เสียจริง จริงหรือเจ้าคะ ดีจริงๆ ข้าน้อยจะนำค่ายกลนี้ไปตั้งรอบรั้ว หากไม่มีปัญหาอยากจะรบกวนไต้ซือไปดูให้เสียหน่อยได้หรือไม่เจ้าคะ นางอยากจะตั้งค่ายกลชนิดนี้รอบๆรั้ว กินพื้นที่ทั้งหมดสามร้อยหมู่ ต่อไปนี้จะไม่มีใครสามารถบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของนางได้อีกแล้ว ได้ไปจัดการเถิด ประเดี๋ยวอาตมาจะไปดูให้ ขอบคุณเจ้าค่ะ นางอยากจะตั้งค่ายกลให้ได้โดยเร็ว แต่คงจะลำบากไม่น้อย นางต้องหาบุปผาเซียนแปดธาตุมาปลูกรอบรั้วตามตำแหน่งที่จัดวางเอาไว้เสียก่อน จะต้องเข้าเมืองไปดูพันธุ์บุปผาว่ามีครบหรือไม่ หากไม่มีคงจะต้องพึ่งเถ้าแก่เทียว ให้สั่งซื้อจากเมืองอื่นเข้ามาเสียแล้ว เมื่อปรึกษาเรื่องศาสตร์ค่ายกลเรียบร้อยแล้ว เจินจูและเหอเหลยก็ลาหลวงจีนชรากลับ จูเอ๋อ พ่อจะพาเจ้าเข้าเมืองไปดูตำราวิชายุทธที่เจ้าอยากเรียนดีหรือไม่ หากเลือกได้แล้ว พ่อจะหาอาจารย์ที่สามารถสอนได้มาสอนเจ้า แม้เมืองเฟิงฟูจะไม่ค่อยมีอาจารย์สอนวิชายุทธมากเท่าเมืองอื่นๆ แต่ก็คงจะพอหาได้อยู่กระมัง จูเอ๋อนั้นเดินทางบ่อย มีวิชาไว้ป้องกันตัวก็ดีไม่น้อย เจ้าค่ะท่านพ่อ นางตื่นเต้นยิ่ง จะได้ฝึกวิชายุทธแบบพี่น้องคนอื่นเสียที เหอเลยพานางมายังร้านหนังสือแห่งหนึ่ง เป็นร้านขนาดกลางที่มีผู้คนเดินเข้าเดินออกประปราย ร้านหนังสือแห่งนี้เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเฟิงฟู่ มีตำรามากมาย ที่สามารถซื้อหรือเช่าไปอ่านได้ ยินดีต้อนรับขอรับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าต้องการตำราประเภทใดขอรับ ลูกจ้างร้านกุลีกุจอออกมารับ ต้องการตำราฝึกยุทธเจ้าค่ะ เช่นนั้นเชิญที่ชั้นสองเลือกตามสะดวกเลยขอรับ ลูกจ้างบอก เขามีหน้าที่แนะนำลูกค้าว่าหนังสือตำราชนิดใดอยู่ชั้นใด เมื่อเลือกซื้อได้แล้วก็นำมาจ่ายเงินตามสะดวก เจินจูและเหอเหลยเดินขึ้นไปยังชั้นสอง มีตำราฝึกยุทธมากมายให้เลือก วิชายุทธส่วนใหญ่ก็เป็นวิชาหมัด มวย กระบี่ ดาบ ทวนทั่วไป นางไม่ค่อยชื่นชอบมากนัก นางอยากได้วิชายุทธที่ทำให้นางหนีเอาตัวรอดได้ หรือหากไม่มีก็ขอเป็นวิชายุทธที่ใช้ความเร็วในการโจมตี นางนั้นตัวเล็กแรงน้อย หากมีความเร็วที่เหนือกว่าก็เป็นจุดเด่นที่ดีที่สุดของนาง เลือกไม่ได้เลยหรือจูเอ๋อ เหอเลยถามขึ้นเมื่อเห็นว่าเลือกอยู่นาน นางก็ยังเลือกไม่ได้เสียที ท่านพ่อ ข้าไม่ถูกใจวิชาเหล่านี้เลย มีแต่เพลงดาบเพลงทวน มันไม่เหมาะกับข้า นางว่าน่าสลด กระนั้นนางก็คิดบางอย่างออก ท่านพ่อ เราไปร้านจือกันดีหรือไม่เจ้าคะ ทุกครั้งที่นางไปร้านจือ นางจะได้ของดีกลับมาเสมอ ครั้งแรกนางได้หนังสือปกแดงที่เป็นหนังสืออักขระโบราณของเถาเสาโถกลับมา ครั้งที่สองนางยังได้ไปหูกลับมาด้วย ไม่แน่ว่าครั้งนี้นางจะได้วิชาดีๆด้วยเช่นกัน ร้านจือคือที่ใดกัน ร้านจือเป็นร้านหนังสือเก่าที่ข้าบังเอิญพบเข้า ตอนที่มาขายผักกับป้าโจตอนโน้นอย่างไรเจ้าคะหนังสือปกแดงที่ข้าได้ก็มาจากที่นั่นอ่าเช่นนั้นก็ลองไปดูก็ได้ สองพ่อลูกตรงไปยังร้านจือร้านจือยังคงเป็นร้านหนังสือมอซอเช่นเดิม แต่ที่ต่างไปครานี้คือมีหนังสือตำราใหม่ๆเข้ามาวางขายบ้างแล้ว ท่านปู่ข้าอยากได้ตำราวิชายุทธมีขายหรือไม่เจ้าคะ นางให้เหอเลยรออยู่หน้าร้าน นางเดินเข้ามาคนเดียว นางหนูน้อยนี่เอง อยากได้วิชายุทธแบบใดเล่า เพลงทวน เพลงกระบี่ เพลงดาบ ธนูหรือหมัดมวย ท่านปู่ข้าอยากได้วิชายุทธที่ใช้หนี หรือวิชายุทธที่ใช้ความเร็วมีหรือไม่เจ้าคะ หากไม่มีก็เอาวิชาที่มีอาวุธลับก็ได้เจ้าค่ะ นางตัวเล็ก แรงก็นิดเดียวจะใช้เพลงทวนเพลงดาบได้อย่างไร ผู้อื่นตวัดดาบครั้งเดียวหัวน้อยๆของนางก็หลุดออกจากบ่าแล้ว อืม วิชาที่เร็วๆหรือไม่ค่อยมีเลยนะอ่าแต่มีวิชาอาวุธลับอยู่วิชาหนึ่ง เจ้าลองเอาไปศึกษาดูหรือไม่เล่า แต่วิชานี้ฝึกฝนยากยิ่ง จึงไม่ค่อยมีคนฝึกหรอกนะ ชายชราไปหยิบตำราเล่มหนึ่งบนชั้นมาให้ ตำราเล่มนี้ถูกปลวกกินสัน จนกระดาษจะหลุดออกจากกันแล้ว เจินจูรับมาดู หมื่นไหมปิดตะวัน เอ๊ะไม่เคยได้ยินชื่อวิชายุทธเช่นนี้มาก่อนเลย หวังว่ามันจะเป็นของดี ขอบคุณเจ้าค่ะท่านปู่ เล่มนี้ราคาเท่าใดเจ้าคะ ห้าเฉียน เจินจูจ่ายเงินตามราคาก่อนจะออกจากร้านไป ตำราเล่มนี้ถือว่าไม่แพง แต่ก็ไม่ถูกจนเกินไป ดูจากสภาพแล้ว ราคาห้าเฉียนก็เหมาะสมแล้ว เลือกได้แล้วหรือจูเอ๋อ ได้แล้วเจ้าค่ะท่านพ่อ นี่เจ้าค่ะ ท่านพ่อลองดูสิเจ้าคะว่ามีอาจารย์คนใดมีชื่อเสียงในวิชาหมื่นไหมปิดตะวันบ้างหรือไม่ ข้าพร้อมจะเริ่มเรียนวันพรุ่งนี้เลยเจ้าค่ะ นางก็อยากจะเรียนให้ทันเหล่าพี่น้องนี่นา พวกเขาก้าวหน้าในวิชาหมัดทวนวายโยมาเชละ นี่มันวิชาอะไรจูเอ๋อ พ่อยังไม่เคยได้ยินชื่อวิชานี้เลย อ้าว แล้วข้าจะฝึกอย่างไรล่ะเจ้าคะ ซื้อมาแต่ไม่มีคนฝึกให้ จะซื้อมาให้สิ้นเปลืองทำไมเล่า ไม่ใช่ว่านางต้องฝึกเองอีกหรอกหรือ วันนี้ค่ำแล้วไว้วันหน้าเราค่อยมาถามว่ามีอาจารย์คนใดเป็นวิชานี้บ้าง วันนี้กลับบ้านกันก่อนเถิด ก็ได้เจ้าค่ะ เมื่อเหอเลยและเจินจูกลับมาถึงบ้านก็เป็นเวลาค่ำเสียแล้ว เมื่อเข้ามาในเรือน นางหวังก็กำลังจัดสำรับอาหารเย็นพอดี เพยเพยช่วยนางหวังจัดสำรับเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าครัวไปตักอาหารสำหรับนาง และคนอื่นๆที่เรือนด้านหลัง อยู่ในครอบครัวเหอ อาหารของทุกคนจะเหมือนกันทั้งหมด มิว่านายหรือบ่าว เจ้านายกินอย่างไรพวกเขาก็ได้กินอย่างนั้น เพยเพยก็ให้ซาบซึ้งใจนัก แต่ก่อนอยู่ในจวนเจ้านายเก่า นางได้กินเพียงผักลวกกับข้าวหยาบๆเท่านั้น แต่มาอยู่ที่นี่ได้กินเนื้อทุกมื้อ ข้าวขาวคุณภาพดี จนนางต้องจดจ่อถึงมื้ออาหารทุกเวลา ครอบครัวเหอล้อมลงรับประทานอาหารกันอย่างเช่นทุกวัน เจินจูเล่าให้ทุกคนฟังว่านางวางแผนที่จะวางค่ายกลบุปผากลืนนภาเอาไว้รอบๆเพื่อป้องกันขโมยและผู้ไม่หวังดีแต่ตอนนี้นางต้องหาบุปผาเซียนแปดธาตุให้ครบเสียก่อนดีจริงๆต่อไปก็จะไม่มีใครสามารถเข้ามาที่สวนของเราโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วเหอหมิงว่าอย่างตื่นเต้นเขานั้นกังวลใจเรื่อยมาด้วยขนาดของสวนที่ใหญ่กว่าเดิมมากเกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดีและขโมยเข้ามาขโมยผักและสมุนไพรที่พวกเขาปลูกและดูแลอย่างดีหากมีค่ายกลที่ว่าจริงๆทั้งตัวพวกเขาเองและพืชผักก็จะปลอดภัยขึ้นน้องรองเช่นนั้นเจ้าเขียนมาให้ข้าเถิดข้าจะไปตามหาบุปผาเซียนแปดธาตุมาให้เจ้าโดยเร็วอยากได้ชนิดละกี่ต้นขอบคุณเจ้าค่ะพี่ใหญ่ประเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะเดินสำรวจรอบๆอย่างถี่ถ้วนอีกรอบแล้วจะวางจุดต่างๆเอาไว้ก่อนหากได้บุปผาเซียนแปดธาตุมาครบแล้วข้าจะเริ่มตั้งค่ายกลเลยเจ้าค่ะใช่ว่าเมื่อได้บุปผาเซียนแปดธาตุมาครบแล้วก็จะสามารถวางค่ายกลได้เลยเพราะค่ายกลบุปผากลืนนภาของนางจะต้องเสริมอักขระประเภทมิติและมายาเข้าไปด้วยดังนั้นจึงต้องรอให้ครบกำหนดที่นางจะสามารถสลักอักขระได้อีกครั้งก่อนจึงจะสามารถทำได้แต่ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงสัปดาห์นางก็สามารถสลักอักขระได้อีกครั้งแล้ว ได้หากเจ้าอยากได้สิ่งใดก็สามารถบอกได้ข้าจะช่วยหาเองเจ้าค่ะพี่ใหญ่ข้าต้องให้พี่ใหญ่ช่วยอีกมากแน่นอนเจ้าค่ะข้าก็จะช่วยเหยอยู่ที่อยากมีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนี้ก็โพร่งขึ้นเหตุใดพี่ใหญ่ได้ช่วยเขาจะไม่ได้ช่วยเล่าเขาก็ช่วยได้ดังนั้นอยู่เอ๋อต้องตั้งใจฝึกปราณวิญญาณจะได้เก่งแบบพี่ใหญ่จึงจะสามารถช่วยพี่รองได้เหออยู่นั้นแม้จะฝึกปราณวิญญาณและฝึกหมัดทวนวายโยแล้วแต่เขาก็ยังเด็กมากความตั้งใจและสมาธิของเขายังสั้นอยู่เขาจึงค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆตอนที่สามสิบหกวันนี้เจินจูตื่นแต่เช้าตรู่ทำภารกิจรดน้ำผักและสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนางก็ออกไปเดินสำรวจบริเวณรอบๆพื้นที่เพื่อดูว่าต้องใช้บุปผาเซียนแปดธาตุจำนวนมากเพียงใดเพื่อที่จะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดในการวางค่ายกลของนางจะเป็นการวางค่ายกลขนาดเล็กแล้วซ้อนทับกันให้ใหญ่ขึ้นจนครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดนางเดินไปทางฝั่งสวนหญ้าเห็นซินซีกำลังเดินจูงวัวไปในทุ่งขาน้อยๆของนางก้าวไปรอบๆที่ดินกว่าที่นางจะสำรวจจนเสร็จสิ้นก็กินเวลาไปถึงเที่ยงวันตะวันอยู่บนหัวพอดีเหงื่อเม็ดแล้วเม็ดเล่าไหลลงสู่พื้นดินเบื้องล่างขาน้อยๆของนางปวดไปหมดนี่ล่ะหนาใครบอกให้เจ้าซื้อที่ดินผืนใหญ่กว่าจะเดินครบนางก็แทบจะทรุดลงไปนอนกลิ้งกับพื้นแล้วเหนื่อยยิ่งนางเดินมาถึงบ้านก็นอนแผ่ราบลงบนแคร่หน้าเรือนเสียพี่สาวจูเหตุใดท่านมานอนอยู่ตรงนี้ซินสี่กำลังจะไปฝึกหมัดทวนวายโยถามขึ้นเมื่อเห็นนางนอนเหงื่อไหลแก้มแดงปลั่งเมื่อเช้าก็เห็นนางเดินอยู่รอบสวนตอนนี้เพิ่งจะกลับมาหรือเจินจูโบกมือเป็นเชิงไล่ตอนนี้นางยังไม่สามารถคุยกับผู้ใดได้นางต้องการนอนนิ่งๆสักหนึ่งเคอ ซินซีเห็นดังนั้นก็เดินจากไป ไม่นานเพยเพยก็เข้ามาหา คุณหนูน้ำแช่สมุนไพรเย็นๆเจ้าค่ะ เพยเพยยกชามน้ำหอมกรุ่นกลิ่นสดชื่นเข้ามา เพียงได้กลิ่นหอมๆนั้น ก็ทำให้เลือดในกายสูบฉีดได้แล้ว เจินจูเด้งตัวขึ้นรับเอาน้ำแช่สมุนไพรขึ้นมาดื่มดับกระหาย สดชื่นยิ่ง กระทั่งสมุนไพรพื้นๆก็นำมาทำให้สดชื่นได้หรือ เจ้าเก่งจริงๆ นางชื่นชมเพ่ยเพ่ยจากใจจริง คุณหนูก็กล่าวชมเกินไปเจ้าค่ะ เป็นเพราะน้ำพลังวิญญาณที่นายท่านเหอทำเอาไว้ต่างหากเจ้าค่ะ เพ่ยเพ่ยอายม้วน หลังจากที่รับซินสี่เพ่ยเพ่ยเฟิงอี้เฟิงเซียนเข้ามาในบ้าน ครอบครัวเหอก็ต้องปิดบังเรื่องเกล็ดปลาสีทองเอาไว้อย่างดี พวกเขาขนน้ำมาไว้ในโอ่งขนาดใหญ่ เอาไว้ใช้ทำอาหารและดื่มกิน เมื่อจุ่มเกล็ดปลาสีทองลงไปทำให้เกิดพลังวิญญาณขึ้น จึงบอกกับพวกเขาว่า นายท่านเหอนั้นมีวิธีการหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณที่สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษ สามารถทำให้น้ำมีพลังวิญญาณได้ และใช้วิธีเดียวกันนี้ในการหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณในพืช เพยเพยนั้นเชื่อจนหมดใจ นางเคยได้ยินชื่อเสียงของนายท่านเหอมาบ้าง เมื่อได้เห็นนายท่านเหอปลูกพืชมากมายเช่นนั้น ก็ให้นึกสงสัยว่านายท่านเหอสามารถหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณในพืชมากมายเช่นนั้นได้อย่างไร แต่เมื่อทราบว่าเขาใช้วิธีทำให้น้ำมีพลังวิญญาณ แล้วใช้รถแทน ก็ทำให้นางชื่นชมนายท่านเหอมากขึ้น อีกทั้ง นางเข้ามาอยู่ที่นี่ ได้ดื่มกินแต่อาหารและน้ำที่มีพลังวิญญาณ ทำให้ร่างกายของนางแข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งเฟิงอี้เฟิงเสียนที่ป่วยหนักเกือบตาย ก็สามารถลุกเดินในลานบ้านได้บ้างแล้ว เจ้าเก่งจริงๆนะ ข้าปลูกสมุนไพรมาตั้งนานยังไม่เคยนำมันมาแช่น้ำดื่มเลย กลิ่นหอมสดชื่นดีมากเลยนะ นางกล่าวชมอย่างจริงใจ เพยเพยยังคงอายม้วนเช่นเดิม บ่าวก็มีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้างเจ้าค่ะคุณหนู แต่เดิมท่านแม่ของบ่าวเป็นบุตรสาวร้านสุราเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อลูกค้าดื่มสุรารสชาติร้อนแรง ก็จำเป็นต้องดื่มน้ำแช่บุพาหรือสมุนไพรที่มีกลิ่นสดชื่น เพื่อดับพิษร้อนของสุราบางชนิดเจ้าค่ะ บ่าวจึงได้วิชามาบ้าง แต่เดิมมารดาของนางนั้นเป็นบุตรสาวร้านสุราแห่งหนึ่ง แต่เพราะเป็นร้านเล็กๆขายดีเกินไป ซ้ำยังไม่มีขุนนางคอยคุ้มครอง จึงถูกเถ้าแก่เหล่าสุราใหญ่คิดร้าย เล่นงานจนตาและยายของนางเสียชีวิต มารดาถูกใส่ร้าย ถูกจับเข้าคุกและถูกขายออกมาเป็นทาส กระทั่งเข้ามาอยู่ในจวนเจ้านาย และให้กำเนิดนาง นางก็ได้เรียนรู้เรื่องเครื่องดื่มและสุราจากมารดามาบ้าง เอ๊ะ เจ้ากระทั่งเป็นลูกหลาน ร้านสุราหรือ เช่นนั้นเจ้าก็ต้องหมักสุราเป็นนะสิ เจินจูลุกขึ้นนั่งแล้วจ้องมองเพ่ยเพ่ยอย่างตื่นเต้น บ่าวนั้นเพียงแต่มีความรู้บ้างเท่านั้น แต่ก็หมักสุราไม่เป็นหรอกเจ้าค่ะ มีแต่ท่านแม่ของบ่าวเท่านั้นที่หมักสุราเก่งมากเจ้าค่ะ อ่า เช่นนั้นมารดาของเจ้าอยู่ที่ใด สิ้นไปแล้วเจ้าค่ะคุณหนู เพยเพยสลด มารดาของนางนั้นถูกฮูหยินของเจ้านายเก่าทุบตีจนตาย ตอนนั้นนางยังเล็กนัก ทำได้เพียงร้องไห้ตัวสั่นจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ ขอโทษด้วยข้าเสียใจ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะคุณหนู เรื่องผ่านมานานมากแล้ว แต่ว่าคุณหนูสนใจเรื่องหมักสุราหรือเจ้าคะ ดูเหมือนคุณหนูรองจะสนใจเรื่องสุราเป็นพิเศษ ดูดวงตาของนางสิ เปล่งประกายถึงเพียงนั้น ใช่แล้ว ข้ากำลังสนใจเรื่องการหมักสุรา อยากจะหมักสุราขาย ตอนนี้นางต้องการหมักสุราอวี้ชง หากมีสูตรหมักสุราก็คงจะดี เจ้ารู้จักสุราอวี้ชงหรือไม่ เพยเพยเป็นลูกหลานคนหมักสุรา น่าจะเคยได้ยินสุราชนิดนี้มาบ้าง ผู้ใดจะไม่รู้จักเล่าเจ้าคะ สุราอวี้ชง สุราเพียงหนึ่งเดียวในแดนมนุษย์ เทียบได้กับยอดสุราทาราหยกในแดนเซียน แต่สุราล้ำค่าเพียงนั้น บ่าวไม่เคยเห็นหรอกเจ้าค่ะ เพียงแต่ได้ยินท่านแม่กล่าวถึงเท่านั้น จริงหรือ กล่าวว่าอย่างไร มารดาของเจ้าหมักเป็นหรือ เจินจูตื่นเต้นยิ่ง ใจกระหวัดไปถึงผลอวี้ชงที่อยู่ในถ้ำใต้น้ำตกท้ายไร่แล้ว ถึงหมักเป็นก็คงไม่มีโอกาสที่จะหมักหรอกเจ้าค่ะ ผลอวี้ชงไม่ใช่อยากเห็นก็เห็นได้ ผลไม้ล้ำค่าราวกับหยกเช่นนั้น คนธรรมดาเช่นเราใช่ว่าจะมีไว้ครอบครองได้ กล่าวเช่นนั้น หมายความว่าหมักเป็น แต่ไม่มีวัตถุดิบใช่หรือไม่ ตอนนี้ใจของนางกระดอนขึ้นลงจนแทบจะวิ่งพล่านไปทั่วเรือนแล้ว ต้องกล่าวว่ามีสูตรหมักจึงจะถูกเจ้าค่ะ บรรพบุรุษของบ่าวแต่เดิมเป็นเซียนสุรา เขาท่องเที่ยวสอหายอดสุราไปทั่วล่า และศึกษาจดบันทึกเอาไว้ทั้งวิธีการหมัก กลิ่น รส ภายหลังตระกูลตกต่ำแต่ตำราเล่มนั้นถูกสืบทอดมาจนถึงท่านตาของบ่าว จนตอนนี้มันมาอยู่ในมือของบ่าว แต่น่าเสียดายที่บ่าวอ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่ได้ศึกษามันเลย เพียงแต่จดจำเอาจากท่านแม่เท่านั้น นางเป็นเพียงทาสในเรือนเท่านั้น จึงไม่สามารถอ่านตัวอักษรมากมาย ที่เขียนเอาไว้ในตำรา แล้วตำรานั่นอยู่ที่ใดกันล่ะ บ่าวซ่อนมันไว้ในเรือนทาสที่พักของบ่าวเจ้าค่ะ น่าเสียดายที่ตอนออกมา แม้แต่รองเท้าก็หยิบมาไม่ได้ จึงได้ออกมาแต่ตัวเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าป่านนี้จะมีคนอื่นเข้าไปอยู่ในเรือนหลังเก่าของนางหรือไม่ หากมีก็คงจะหาไม่เห็น เพราะนางซ่อนมันเอาไว้มิดชิดมาก ด้วยว่าเป็นตำราที่สืบทอดมาในตระกูล เจินจูฟังแล้วก็ได้แต่เสียดาย สูตรสุราจากเซียนสุราที่ท่องเที่ยวดื่มด่ำรสสุราในใต้ล่า จะไม่มีค่าได้อย่างไร เสียดายจริงๆ ไม่ทราบว่าตอนนี้ตำราสูตรสุราเล่มนั้นยังอยู่หรือไม่ เรากลับไปเอาออกมาได้หรือไม่เพ่ยเพ่ยเจินจูยังคงไม่ยอมแพ้ นางอยากได้ตำรานั้นมาก หากได้มันมา นางอาจจะหมักสุราวี่ชงได้ ฮูหยินของนายท่านนั้นตระหนี่ทีเหนียวนักเจ้าค่ะ แม้แต่ขนเส้นเดียวก็ไม่ยอมให้หลุดออกจากร่าง ของทุกอย่างที่อยู่ในจวน นางไม่ยอมให้ออกมาง่ายๆหรอกเจ้าค่ะคุณหนู แต่คนอยากได้ยังคงไม่ยอมแพ้ หากไปขอมาไม่ได้ก็ต้องเข้าไปขโมยมันออกมาทว่าน่าเสียดายที่นางไม่เป็นวรยุทธ์เพยเพยก็ไม่เป็นวรยุทธ์ส่วนคนอื่นๆในบ้านก็เพิ่งจะเริ่มเรียน มีคนที่พอจะทำงานนี้ได้ เพียงบิดาของนางเท่านั้น แต่ในจวนของคหบดีเช่นนั้นต้องจ้างองครักษ์เฝ้าเอาไว้อยู่แล้ว บิดาของนางเพียงคนเดียวคงไม่สามารถบุกเข้าไปขโมยตำราได้แน่ และอีกทั้งก็ไม่แน่ใจว่าตำรานั้นยังคงอยู่ที่เดิมหรือมันหายไปแล้ว หลังจากที่เพ่ยเพ่ยออกจากจวนนั้นมา ไม่ได้การ นางต้องไปพบกับเฒ่าแก่เถียวเสียหน่อยแล้ว ไป ข้าจะไปในเมือง ว่าแล้วก็ไม่รอช้าผลุนพลันออกไปทันที เพ่ยเพ่ยเกือบจะคว้าเอาไว้ไม่ทัน คุณหนูเจ้าคะไปอาบน้ำแต่งตัวสักหน่อยเถิดเจ้าค่ะ ท่านเดินรอบไร่เช่นนี้ เหงื่อไหลออกมาจนเสื้อเปียกชุ่มหมดแล้ว ไปพบผู้อื่นจะเสียมารยาทเอาได้ นางไม่อยากให้ใครว่าคุณหนูของนางว่าเป็นผู้ไร้มารยาท อ่า ไปไปเช่นนั้นไปอาบน้ำก่อน เจินจูวิ่งปรูดไปจัดการธุระของนางอย่างรวดเร็ว นางมิใช่คุณหนูในห้องหอ ที่ต้องรอให้สาวใช้เตรียมน้ำอุ่นเตรียมอาภรณ์เอาไว้ให้ นางจัดการเองทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จสรรพในเวลาเพียงหนึ่งเค่อไม่นานก็เดินเริงร่าออกมา ไปฮูมาเร็วไปเที่ยวกัน ว่าแล้วหนึ่งคนหนึ่งอสูรก็เดินทางไปยังเมืองเฟิงฟู่ในเวลาบ่ายแก่ๆ แข่งกันเดินสลับวิ่งเช่นเดิม โดยใช้เวลาไม่ถึงสองเค่อก็มาถึงเมืองเฟิงฟู่ อ้าว คุณหนูเหอ นี่มาทำอะไรหรือ ทหารยามที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีร้องทักขึ้น ตอนนี้ชาวเมืองบางส่วนรู้แล้วว่านางคือคุณหนูเหอ บุตรสาวของนายท่านเหอ นางเข้าเมืองมาบ่อยครั้ง เข้าไปเยี่ยมเฒ่าแก่เถียวก็บ่อยหน ทำให้มีลูกค้าบางส่วนในร้านยาอยู่อี้ เห็นเข้า และสืบทราบว่านางคือคุณหนูเหอนั่นเอง เจินจูก็ไม่ได้ปิดบังอีกต่อไป เพราะตอนนี้ตัวตนของนายท่านเหอก็เปิดเผยออกมาแล้ว ในอนาคตร้านขายผักของนายท่านเหอก็จะโด่งดังไปทั่วเมือง ท่านลุงข้ามาเยี่ยมเฒ่าแก่เถียว นางร้องตอบทหารยาม เอ๊ะ น่ะนั่นนั่นมันเสือขาวไม่ใช่หรือ เมื่อเห็นเจ้าไปหูเดินข้างหลังนางช้าๆอย่างหยิ่งผยอง ก็ทำให้พวกเขาตกใจยิ่ง ไม่ต้องตกใจ มันคือสัตว์เลี้ยงของข้า ไม่เป็นอันตรายหรอกเจ้าค่ะ หากไม่รีบอธิบายเกรงว่าแม้แต่ขาก็ไม่สามารถทรงตัวไว้ได้แล้ว กลัวเพียงนั้นเชียว ฮ่า ว่าข้าตกใจหมด ไปเถิดไปเถิด รีบไปเร็วๆเถิด พวกข้าจะตกใจตายอยู่แล้ว ขณะเดียวกันในเหลาอาหารใหญ่ติดถนนที่มีจอมยุทธพ่อค้าและเหล่าบัณฑิตแวะเวียนกันมาทานอาหาร ชั้นสองของเหลาอาหารมีห้องส่วนตัว ที่เปิดผนังด้านหน้าเป็นระเบียง สามารถมองลงมายังถนนเบื้องล่างได้ โต๊ะใหญ่โต๊ะหนึ่งถูกจับจองเอาไว้ ด้วยคุณชายน้อยใบหน้าคมสันผู้หนึ่ง นันตาสงบไร้คลื่น สุกใสดุจบ่อกระจก เขาจ้องมองเด็กหญิงผู้หนึ่งที่เดินเคียงมากับเสือขาวตัวน้อย คาดว่าอายุยังไม่ถึงสามเดือน อสูรยอดพยัคฆ์ปั่นทูล นันตาคู่นั้นเกิดระลอกขึ้นครู่หนึ่งก่อนจะหายวับนิ่งสงบเช่นเดิม ถึงกับเป็นอสูรยอดพยัคฆ์บัณฑูรที่ผ่านเคราะห์แล้วขอรับ องครักษ์ทั้งหมดก็ตระหนกดุจเดียวกัน เด็กหญิงคนนั้นถึงกับมียอดอสูรเช่นนั้นอยู่เคียงกาย แม้แต่ท่านประมุขพรรคมังกรวารี ก็ไม่มียอดอสูรเช่นนั้นไว้ในครอบครอง แล้วเด็กหญิงผู้นั้นเป็นใครกัน สืบ ขอรับท่านประมุขน้อย